สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สาม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่สี่กับหกนะครับผม สี่ก็มาเฉพาะ สี่เจ็ด นะครับผม เจ็ดสี่ ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็มาสายเบิ้ลนะครับผม สองสอง ในรอบพิเศษนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่หนึ่งกับสี่นะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด ขอโทษนะครับ แอดมินให้ศูนย์นะครับผม เป็นศูนย์นะครับผม ดูวันผิดนะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับสี่นะครับผม มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า และก็สี่หก เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับผมหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม มีห้าศูนย์เจ็ด สามศูนย์สี่ หนึ่งสี่สาม แล้วก็สองสี่ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ